สถานการณ์ตามแนวชายแดนตึงเครียดเท่าไหร่แต่ฝ่ายส่งกำลังบำรุงอย่างผู้ชายคนนี้ <laughs> แกส่งตลอดจริงๆรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ใจบุญก็แล้วกันนี่เป็นภาพตอนที่เขาเอารถ
ค่ะ
ATV มาส่งมอบให้กับคุณกันจอมพลังเลย
อุ้ยนี่ไง
ดูนะฮะคือหลังจากที่พยายามจะไปทำถนนให้แล้วก็ดีระดับหนึ่งเจอฝนถล่มมาทั้งโคลนทั้งแฉะลำบากอีกคราวนี้อ้าวงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยวางแผนปรับถนนใหม่แต่นี่คือเอารถ ATV ไปใช้ก่อนเลยเพื่อความสะดวกในการส่งกำลังบำรุง
โอ้นี่นับว่าเป็นคาราวานได้นะคะนุ้ยมัตติกายังคงอยู่กับภารกิจของพี่กันจอมพลังค่ะซึ่งวันนี้นี่ ไปเลยคุณผู้ชมคือต้องขี่ไปจากจุดอะเริ่มต้นซึ่งมันยังไม่ถึงจุดที่ลำบากที่สุดไอ้เส้นลำบากที่สุดนี่ก็10
ครับ
กว่ากิโลแล้วนะแล้วมัตติกานี่กับอมรินทร์ทีวีพี่กันก็บอกเอาไหนก็อยู่ด้วยกันมาตลอดแล้วซ้อนมาเลยน้อง
ครับ
เห็นไหมโชคดีนะได้ซ้อนพี่กันอะ
นี่ ตอนช่วงถนนเรียบเนี่ยเขาเรียกถนนดำเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่พาไปดูถนนแดงหน่อยพอตัดเข้าไปเพื่อที่จะทะลุออกฐานทหารพรานดูนะฮะ
ก็ไม่เท่าไหร่ จ้ะ โอ้โห
แล้วต้องย้ำว่านี่คือถนนที่คุณกันเคยเอารถไถเนี่ยมาไถให้แล้วรอบหนึ่ง
โอ้ยจำได้ไอ้เส้นที่ตอนแรกมันแคบๆอันนี้ไง่
อ๋อ ใช
อ๋อนี่กว้างแล้วนะ
โอ้แต่
ก็ยังไม่ได้ง่ายใช่ไหม
ยังดีที่ว่าวันนี้ฝนไม่ตกคือวันสองวันก่อนนั้นเนี้ยเจอฝนถล่มลงมานี่เละเหมือนกันดูนะฮะแล้วต้อง
อ๋อ โอ้โหดูดิ
ขี่โอ้นี่ช่วงถนนแฉะดูบรรยากาศสักนิดนึงนะฮะ
นี่
กระแทกปะกองปวด <laughs> ต่ำหน่อยพี่ มันเลื่อนที่ตูด ไม่ได้เลื่อนที่หลัง <laughs> มันไหลที่ตูด
คือช่างภาพที่ต้องซ้อนท้ายและกลับหลังอะที่จะต้องถ่ายอะก็ลำบากเหมือนกันคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมจำได้ไอ้ถนนเส้นนี้เนี่ยแหละอีกหนึ่งประเด็นคือกลายเป็นดราม่าว่าพี่กันไปเหมือนกับต้องระเบิดหินน่ะต้องเจาะหินแต่สุดท้ายคุณผู้ชมก็เห็นใช่ไหมว่านี่ขนาดทำแล้วนะ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
แล้วเมื่อเจอฝนเจอความทุลักทุเลวันนี้อยากให้ตามจริงๆแล้วว่านี่ขนาดแห้งมาแล้วนะถ้าฝนตกพี่กันบอกว่าการออกมาเอาข้าวเอาน้ำอ่ะ4 วันออกมาทีนะจ๊ะเพราะไม่งั้นทหารมาไม่ได้
คือถ้าเที่ยวไปเที่ยวมาเอาวันละมื้อเนี่ยโอ้โหไม่ต้องทำมาหากินพอดี
ใช่เพราะมันยากแต่ถ้ามี ATV มันจะช่วยได้ใช่ไหม
ใช่แล้วลองดูนะฮะเพราะมันไม่ใช่แค่เจอดินแดงแล้วต้องลุยโคลนอย่างเดียว ต้องลุยน้ำด้วย
โอ้
ถึงไม่แปลกใจอย่างที่เก๋บอกว่าปกติ4 วันเขาลงมาเอาอาหารลงมาเอาเสบียงสักทีหนึ่ง
เฮ้ยนี่ยากกว่าเดิมมะเนี่ย
อืม
รูปหนึ่งนะครับ รถหาย
โอ้โหโหดจริงคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมจำภาพได้ภาพหนึ่งไม่รู้ทีมงานเอามาหรือเปล่าเชือกแดงเส้นนี้วันนั้นน้ำไม่แรงเท่านี้นะคือเขามีเชือกแดงเอาไว้เนี่ยเพื่อที่จะให้ทหารเนี่ยคอยเหมือนกับพยุงหรือเกาะมันจะได้ไม่ไปกับน้ำแต่วันนั้นน่ะน้ำไม่ใช่น้ำตกแบบนี้
นี่ไง ครับ อืม
แค่นองๆเนาะแล้วก็เป็นน้ำจะมีฝั่งต่ำหนึ่งแล้วก็ฝั่งสูงนิดหน่อย
ใช่ อืม
แต่รอบนี้คือเหมือนน้ำตกเลยอะ
อ๋อเหมือนเป็นฝายน้ำล้นและวัน้นี้น้ำมันล้นข้ามทะลักผ่านไปเพราะว่าช่วงฤดูฝนนะฮะคุณผู้ชม
โอ
นี่ขนาดว่าเราเห็นแล้วเราว่าลำบากแล้วนะเขาบอกใช้เวลา1 ชั่วโมงก็ยังดี ก่อนหน้านี้เดินทางมาตอนคุณกันมาสำรวจรอบแรกเนี่ย6 ชั่วโมง
โอ้โห
<laughs> โอ้โห เดินทางกันเรียกว่าจุกกันเลยทีเดียวดูนะฮะแล้วพอไปถึงฐานทหารด้านบน ก็ส่งมอบรถ ATV ทั้งหมดเลย8 คันให้กับทหารพรานนะครับซึ่งเอาไว้ใช้ในการปฏิบัติภารกิจเราก็ต้องชื่นชมแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยที่เข้ามาช่วยเต็มที่นะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ ซึ่งวันนี้พี่การบอกว่าที่ต้องทำแบบนี้มันอาจจะมีคนดราม่ากับพี่การบ้างแต่พี่การก็ไม่สนใจหรอกเพราะว่าเขารู้ว่าทหารลำบากแค่ไหนพี่การบอกว่าจากการสอบถามและการทำทางเห็นไหมเขายิ้มกันใหญ่เลยอ่ะบอกเอาไปใช้ก่อนชั่วคราวในช่วงระหว่างฝนตกนี่และทหารก็ได้ทดลองขี่ด้วยนะได้ทดลองขับด้วยพี่การบอกว่าคุณจะไม่ห่วงพวกเขาได้ยังไงหลังบ้านเนี่ยขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนทุกเงินทุกบาททุกกำลัง4
อืม
วัน
อืม
ออกมาเอาข้าว1 ครั้ง
ครับ
ซึ่ง เราอาจจะรู้สึกว่าแหม4 วัน4 วันของทหารที่ต้องแบบ ข้าวเอ่ยอะไรเอ่ยไม่รู้มันจะเสียหายแค่ไหนหรือออกมาเอากำลังบำรุงเนี่ย
อืม
มันยากมันลำบากนะแต่ถ้ามีเจ้า
อืม
ATV คันเนี้ยพวกเนี้ย มันอาจจะร่นระยะเวลาได้เร็วขึ้นแล้วถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินใครป่วยใครเจ็บมันก็จะช่วยได้ทันท่วงที
ฝนมันถล่มลงมานะครับก็ทำให้ถนนเนี่ยมันเป็นเลนกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคุณกันเราต้องทำกันบ้านแล้วเพราะว่าทหารที่อยู่ด้านในเนี่ย4 วันเนี่ยออกมาเอาอาหารด้านนอกเนี่ยลำบากมากแทบจะออกมาไม่ได้พวกยานยนต์ที่นี่ใช้ก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์บ้านน่ะแล้วก็รถใหญ่ที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยที่เป็นออฟโรดของทหารติดลมนะเป็นรถเก่า นะแล้วก็รถหลวงนะครับก็แหนบหักเพราะว่าถนนมันพังเละเทะก่อนหน้านี้มันถนนตรงนี้สุดยอดมากพังหมดรถอะไรพังหมดก็เลยแก้ปัญหากันโดยคิดว่าเฮ้ยใช้ ATV ไหมก็เลยประกาศหาครับ ให้ FC นะใครที่อยากช่วยไปกับผมเอา ATV มาช่วยหน่อย ผมโชคดีมากนะครับนะมี ATV K-Lion อันนี้ให้ผมมาเลยนะครับ4 คัน 600,000 อีกอันนึงก็คือ L&P ATV ยืมใช้เลย4 คันเหมือนตอนนี้เรามีทั้งหมด8 คันนะครับเราลองขับเข้ามาเลย แล้วมันก็เข้ามาได้จริงๆแล้วก็มีกระบะเอาไว้ขนของออกไปซื้อกับข้าวให้เขาด้วยซึ่งเมื่อกี้อย่างที่ทหารบอกแฮปปี้เลยมันเบาแรงขึ้นเยอะมากแล้วก็ใช้งานได้
ใช่มันเบาแรงขึ้นเยอะมากเพราะไม่เชื่อลองฟังพี่ๆทหารพรานดูที่เขา คือนอนกลางดินกินกลางทรายเพื่อปกป้องดินแดนไทยเนี่ยโอ้โหเขาที่ผ่านมาเข้าออกมันยากลำบากจริงๆ
หนักเนี่ยสะพานนี้จมนะเราต้องดูตอหม้อตัวเนี้ยตอหม้อสะพานเนี้ยถ้าเรามองเห็นตอหม้อมอไซค์เราจะวิ่งไปได้
ค่ะ
ถ้าไม่เห็นตอหม้อไม่ต้องไป ตรงห้วยนั้นข้ามไม่ได้ ก็กว้างขึ้นดีกว่าเก่า
กว้างขึ้นแต่ว่าก็ยังเละเหมือนเดิมหรือยังไง
มันโดนฝนมันเละ
ใช่ไหมคะ
ถ้าโดนฝนอ่ะมันจะเละ
มันเละลื่นขึ้นไปลำบากแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์รถออฟโรดอ่ะมันไปลำบากหมดอ่ะ
อืม
ครับ
อืมถ้าแบบนี้ดีไหมพี่
ก็ดีขึ้นครับ
แต่ในระหว่างนี้คือเขาต้องกินข้าว ก็เลยต้องเอา
อืม
ATV มาให้ใช้ก่อน
ค่ะ
เพราะไม่อย่างนั้นออกไปลำบาก
อืม
ใช้เวฟออกไปลำบาก
บางช่วงที่เราขึ้นไม่ได้เราก็ต้องเข็น รถขึ้นบางช่วงน่าจะเคยมีช่วงที่ว่าพายุเข้าอะไรอย่างนี้พายุเข้ามันก็ต้องติดอยู่ที่นี่
อืม
ก็เราออกมันแค่ติดแค่น้ำที่เดียวที่เราไปยากนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
อยู่ได้เราอยู่ได้
อืม
เราอยู่ได้
โอ้เข้าใจแกเลยคือแล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วยพายุเข้ามอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้อยู่แล้วใช้ Honda Wave อย่างเงี้ยเจอ
เข้าออกไม่ได้เลย
ถนนดินแดงแล้วไหนต้องฝ่าไอ้ฝายน้ำล้นไปด้วย
นะฝ่ายน้ำอีกอุ้ยขอบคุณพี่ที่สนับสนุน ATV ทุกท่านเลยอ่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณคุณณัฐริกา กุสัวนะครับเป็นหัวหน้าทีมสื่อตัวแทนบริษัทเคไลออนโฮลดิ้งจำกัดที่เขาบอกว่าบริษัทแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยเขาเล็งเห็นถึงความสำคัญ ของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนแล้วก็เห็นถึงความลำบากในการเข้าออกเลยให้การสนับสนุน ATV ครั้งนี้ฮะ
เราก็เลยเหมือนว่าอยากอำนวยความสะดวกเพราะเราอยู่ในเมืองเราก็แบบความสะดวกสบายมันมีมากกว่าค่ะมันก็เหมือนแบบอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะอำนวยความสะดวกให้พี่ๆทหารที่นี่ทางบริษัทก็เลยมอบรถจำนวน4 คันให้
โอ้ยคือให้เลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะให้เลย
มูลค่าทั้งหมดนะคะ
อ๋อก็หลายแสนอยู่ค่ะแต่ว่าทางผู้บริหารของเราอะค่ะคือยินดีมอบให้เลยเพราะว่าพอทางเรายื่นเรื่องให้กับ ทางผู้บริหารเห็นแล้วค่ะก็คือตัดสินใจให้เอามาทันทีเลยค่ะ
โอ
โอ้ต้องขอบคุณจริงๆเลย
้ย ขอบคุณค่ะคือ นุ้ยมาติกาเนี่ยตามพี่กันไปทุกจุดที่ทหารชายแดนเขาอยู่กันอย่างยากลำบากปกป้องอธิปไตยว่าเป็นงานหนักแล้วถ้าชีวิตของพวกเขาในประจำวันที่จำเป็นต้องกินต้องใช้เอาเฉพาะแค่จำเป็นนะไม่ต้องอำนวยความสะดวกกันมากมายมันยากลำบากชนิดที่ถ้าติดฝนติดฝายน้ำล้น4
ครับ
วันออกไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดหัวใจเหมือนกัน
ครับ
ใครที่ได้ฟังประโยคต่างๆเหล่านี้ติดตามพี่กันมาโดยตลอดเนี่ยก็น่าจะทราบว่าพอเรามีกำลังอ่ะเราก็มาช่วย
แล้วก็ จำประโยคที่คุณกันจอมพลังแกพูดเอาไว้ได้คือทหารไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงว่าจะกินจะอยู่จะอะไรยังไงไม่ต้องลำบากไปแบกน้ำ
จ้ะ
คุณมีหน้าที่ปกป้องดินแดนทำเต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวหลังบ้านการดูแลส่งกำลังบำรุงเดี๋ยวผมดูแลให้เอง
ส่งต่อไปอีกค่ะเพราะว่าล่าสุดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 อำเภอปราสาทสุรินทร์บอกแบบนี้เลยว่าน้ำกินน้ำใช้ไม่พอ พอส่งรถ ATV เสร็จส่งถังน้ำกันต่อไป ถังน้ำ 2,000 ลิตร 43 ถัง สนับสนุนบำรุงขวัญเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน หลังหน่วยปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดน ขาดแคลนถังน้ำที่เอาไว้กินไว้ใช้ โดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งน้ำไม่มีเลย
อืม
ต้องสั่งซื้อจากภาคเอกชน แล้วนำไปที่ฐาน เที่ยวหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งหลายๆเที่ยวนะเพราะต้องขนไปที่ฐาน
โอ้ ครับ
แล้วถ้างบมาไม่ทันอันนี้ไม่ได้ว่าค่ะแต่บางทีงบมันก็มาช้า
อืม
ก็ต้องควักสตางค์จ่ายกันเองและถ้าไม่มีตังค์จ่าย ก็ช่วงนั้นก็กินน้ำน้อยหน่อย
มีอย่างนี้ด้วย
โอ้
โอ้โห
งดอาบน้ำกันหน่อยพี่กันได้ยินแล้วมันปวดใจเอาถังมาส่ง
อา
แล้วเดี๋ยวขนถังไปช่วงที่มันขนได้อะเอาไปเพื่อที่จะไปไว้ที่ฐานพอไปที่ฐานปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าก็จะต้องมีการนะคะเตรียมพร้อมเพิ่มเติมเขาบอกถ้าลดงบประมาณตรงนี้ได้เราก็จะมีงบประมาณของรัฐในการสนับสนุนด้านอื่นขณะเดียวกันพี่กันเพิ่มการสนับสนุนด้วยการสั่งซื้อทรายสร้างบังเกอร์วิทยุสื่อสารพกพาแบตเตอรี่สำรองแบบโซลาร์เซลล์จะได้ใช้กันต่อนานๆพี่กันนะแอบกระซิบว่าช่วงเป็นข่าวคนมันก็สนใจเยอะ
ครับ อืม ครับ
ช่วงนี้มันก็มีคนส่งมาเยอะแต่ถ้าเวลามันเงียบไปพี่ๆเขาจะได้ไม่ลำบากเพราะเขาก็ต้องดูแลตลอดไปอยู่ดี
อืม
ในฐานมีน้ำไหม
ในฐานถ้าอบกก็ใช้น้ำลำธารต่อมาครับ
น้ำลำธารต่อมา
ครับ ส่วนฐานอื่นก็ใช้รถเทศบาลไปส่งน้ำครับ ครับ
อ๋อแล้วถังสำคัญไหม
ทางสำคัญมากมีประโยชน์มากครับไว้เทศบาลไปส่งแล้วก็เก็บน้ำไว้ให้กำลังพลใช้ครับ
น้ำไฟมีบ้างไม่มีบ้างผมไปเจอไม่มีน้ำไม่มีไฟบ่อยเลย
ครับ
อินเทอร์เน็ตมีไหมอะแชทหาแฟน
อินเทอร์เน็ตไม่มีครับ
ไม่มี
ส่วนใหญ่ต้องพึ่งโซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้เน็ตมันจะมาแวบๆแบบน้อยครับ ส่วนใหญ่ใช้ไม่ค่อยได้
ใช้ไม่ค่อยได้
ครับ ส่วนใหญ่จะติดต่อทางวิทยุสื่อสารครับ
ฮะ อันนี้คือติดต่อเพื่อนไม่ได้ติดต่อครอบครัวใช่ไหม
อ๋อครับ อยากได้ทรายเพิ่ม
ทรายเอาไปทำอะไรทราย
เอาไปทำแนวบังเกอร์
ขอบังเกอร์5ฐาน เดี๋ยวผมจัดให้ ฐานละพ่วงนะ
อ่ะเดี๋ยวผมจัดให้อ่ะละหน้า
อา ครับ
รั้วของชาติทำงานไปเดี๋ยวหลังบ้านพี่กันจัดหาอมรินทร์ทีวีช่วยสื่อ
อา อ้อ
เราจะได้ไปด้วยกัน
แล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าคือนอกจากเรื่องการส่งกำลังบำรุงและเราห่วงเรื่องการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทั้งทหารทั้งตชดเนี่ยคือนักข่าวก็ถามพี่กันก็อยากรู้เหมือนกันเวลาไปลาดตระเวนแล้วต้องเจอกันเนี่ย
ค่ะ เออ
คือเจอแบบมายั่วยุมาอะไรบ้างไหมเพราะ
อ๋อ
เขาเก่งทางโซเชียลไง
โซเชียลโอ้โห
<laughs> เออคือปรากฏว่าพี่ตชดแกก็เล่าให้ฟังหมดแล้วก็เจอแต่ก็ต้องเขาเรียกว่าต้องใจเย็นๆต้องข่มอารมณ์ไว้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดรุนแรงหรือบานปลายขึ้นมาทุกอย่างมันจะแก้ไขตามแก้เนี่ยยากเอาลองฟังบางช่วงบางตอนนะฮะที่เขาเล่าให้ฟังเลยบอกตอนนี้ก็เจอประจำเหมือนกัน
ค่ะ
เขายั่วเราบ้างไหมบางทียั่วยั่วไหมยั่วยุ
ประจำครับ
ประจำ
คือเขาจะนำกำลังคนมาเยอะกว่า แล้วก็มาแบบออกแนวเหมือนจะให้เราเริ่มก่อน เราต้องคอยควบคุมอารมณ์
อย่างทุกวันนี้ที่เราเห็นนะฮะก็พยายามจะยุๆให้เราเปิดก่อน เพื่อเขาจะไปอ้างว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำ
เห็นไหมเนี่ยแต่คนเนี่ยคนที่เขาอดทนมีความอดทนกว่านี่จริงๆคือผู้ชนะนะ จริงๆอ่ะเนี่ยผมเชื่อทุกคนน่ะกัดฟันหมดแล้วมีฝีมือผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะมากมายเอาจริงอ่ะไม่เหลือหรอก แต่ นะมีความอดทน คนที่มีความอดทนคือผู้ชนะ
จริง อันนี้พี่กันก็พูดถูกและความอดทนทั้งหมดที่ทหารมีเนี่ยเพราะเขารู้ว่าหลังบ้านอย่างพวกเราคนไทยทุกคนเนี่ยส่งกำลังใจส่งกำลังกายให้พี่เขาได้ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มที่